โทษนะคะ คิดถึงกระเทยแทบแย่ นาเดียตอนแกโชว์เมื่อกี้เนี้ยแกสวยแล้วแกก็เก่งมากเลยอะ พูดอย่างนี้อย่าบอกนะคะว่า อยากจะเป็นกระเทยนางโชว์แบบฉันบ้างฮะก็ถ้าได้ก็ดีนะ เดี๋ยวจะยาวฉันว่านะเรากลับไปอัปเดตกันที่บ้านดีกว่าแต่ตอนนี้ฉันขอถ่ายรูปกับแขกๆก่อนได้ปะ โอเค ได้ <laughs> พี่ชายเอ้ยพี่สาวค่ะ ขอตัวนะคะ
เอาไปอีก100อุ๊ยหมดตูนแล้วเดี๋ยวมา พี่ปราบ ขอตังค์อีกสัก100หน่อยสิพี่
ไม่มี หน้ามึงไปทำอะไรมา
<laughs> สงสัยให้ติปน้องเขาเยอะไปหน่อยอ่ะเขาก็เลยให้ของแถมผมมาเพียบเลยพี่ ขอ100หน่อยดิพี่หมดตูนแล้วอ่ะ
ไม่ให้
100เดียวเองพี่นะ
ไม่เอาไม่ได้ไม่มี
100 เดียวผมรู้ผมเห็นพี่มีเมื่อเช้าก่อนออกมาขอดูหน่อยดิพี่
ตนุ ไม่ได้ดิ
นะ100เดียวเองพี่นะ
ไม่ได้
please
โอ
น้องเขาจะไปแล้วน้องเขาจะไปแล้วนะ100เดียวพี่
้ย
เดี๋ยวผมเอามาคืน โอ้ย พี่มาแล้วจ้า โอ้คนเยอะอะ นี่ พี่ปาบ
อะไร
ไปถ่ายรูปกับน้องกัน
ไม่ ถ่ายรูป
หน้าพี่รูปเดียวรูปเดียว
เนี่ย สนุกมากไหม ทำงานนะ
ผมก็ทำงานอยู่พี่นี่ผมก็มาหาคนขายยาเหมือนกันแหละไปเร็ว
แล้ว มึงคิดว่ามันจะไปซ่อนอยู่ในร่องอกนางโชว์หรือไง
มันมีอย่างอื่นอีกพี่
มีอะไรอีก
อะ เอาจริงๆเลยนะการที่วันนี้เรามาที่นี่เนี่ยผมเองก็หวังลึกๆว่ามันจะทำให้พี่อะเอาชนะความกลัวตัวเองได้
ความกลัวอะไรอะ
เรื่องนั้นไงพี่ กลัวกระเทยไง
โอ้ยกูไม่ได้กลัวซะหน่อย
ก็นั่นแหละพี่ แต่ประเด็นน่ะมันอยู่ที่ว่าพี่อะกลัวกระเทยตอนเด็กใช่ไหมมันเลยส่งผลให้พี่มีปัญหากับพวกเขาตอนโตไง ถ้าวันนี้พี่ก้าวข้ามผ่านเดี๋ยวถ้าพี่ก้าวข้ามผ่านปัญหาพวกนี้ไปได้นะ มันอาจจะทำให้พี่มองเขาพวกเขาเป็นอีกแบบเลยก็ได้
จบนะ กูจะไปแล้วนะ
เดี๋ยวพี่รูปเดียวนะรูปเดียวนี่ เดี๋ยวลูกขอรูปเดียว
ตนุ
ผมทำเพราะรักนะพี่นะขอรูปเดียวเดียวพอรูปเดียวพอผมทำเพราะรักนะพี่รูปเดียว
ผมจะ เงียบ ตนุ ตาดู
เฮ้ย
คนนั้นน่ะคนขายยาจากมันรูด โอ๊ย